อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับอ่าอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะวันนี้จะมีอีกหนึ่งคลิปก็คือทามากิหกดาวนะอ่ะ โอเค อย่างแรกนะครับเหมือนเดิมนะ เราจะมาจัดทีมผ่านด่าน อ่า hard very <laughs> very hard very hard นะของทามากิหกดาวกันก่อนเนาะโอเค อ่ะด่าน ยี่สิบสองขีดหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับด่าน very hard ของทามากิหกดาวเนาะ ก็หลักๆก็จะมีทามากินะอ่ะนั่นแหละ แล้วก็ตัวต่างๆ นานามากมายเนาะโอเค มาดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้ทีมไหนผ่านได้บ้างนะ อืม ผมจะพยายามไม่ใช้ตัว หก ดาวหรือตัว limited แล้วกันเนาะเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะได้รับ request เรื่องนี้มาเยอะพอสมควรนะครับอ่ะ โดยตัวแท้งนะผมจะใช้เป็นคูกะแล้วกันนะ ยังเวลร้อยห้าสิบห้าอยู่เลยนะ ยังไม่ได้อัพเลยเนาะโอเค คูกะนะครับ อ่า ผมจะใช้ทีมกายภาพแล้วกันเนาะจะเป็นมาโกโตะเนาะ อ่า จีต้านะครับ อ่ะจีต้าแล้วกันนะ ใช้ ตัวอะไรอีกดี ตัวที่แบบ หาง่ายๆหน่อย มีไหมอ่ะ ตัว damage หาง่ายๆ อ่า โห เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้อัพเลยนะ อ่า อ่าชิชิโอริชิโอริไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านไหม อยากได้ตัวลดเกราะอีกตัวนะครับ เอาเป็นเอานักเรียนแล้วกันเนาะ ได้ปะ ไม่ไม่ไม่ผมว่าเอาเป็นตัวฮิวดีกว่านะ ฮิวไหน ฮิวไหนดีฮิวไหนดี มันจัดทีมยากเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบพอแบบ fix ตัวเองว่าแบบ เอ้ย เราจะไม่ใช้ตัวพวกตัว limited นะ อืม ยูไคลีก็หกดาวไปแล้วอ่ะ เออ มาโฮก็หกดาวไปแล้ว อ่า เชี่ย มีฮิวไหนบ้างวะเนี่ย อ่า ใช้เป็น เฮียอีโอซัมเมอร์ก็ limited อีก อ่า ใช้ใช้เป็นตัวลดกรอบไปแล้วกันเนาะ โอเค ไป ดูกันว่าทีมนี้จะผ่านหรือเปล่า <laughs> มีคน request มาเราก็จะจัดให้เขานะ อ่ะ โอเค กดอ่านแล้วเนาะ ไป คิดว่าน่าจะรอดนะ ไม่น่าจะยากมากขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า อ่า มีคุกะล่อให้อยู่เนาะ อ่า ถึงจะเป็น very hard ก็เถอะนะ ก็ตราบใดที่คูกะยังไม่โดนทามากิปาดแบบดอกเดียวจอดก็ น่าจะไหวนะ ผมว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเอาอีกนักเรียนก็ หา damage สักตัวมาเพิ่มเนาะตัวอะไรก็ได้นะเออ มีกิติน่าก็ใช้กิติน่านะมีมุยมีก็ใช้มุยมีนะใช้เถอะนะจะได้ไม่ลำบากเนาะ <laughs> เออนั่นแหละ แต่อันนี้คือผม challenge ตัวเองนะอ่าก็มีคนขอมาเนาะว่าแบบเออ สักหน่อยแล้วเดี๋ยวผ่านด่านหกดาวผมก็จะไม่ใช้ตัวพวก limited ด้วยนะอ่า เผื่อแบบใครอยากทำตามเนาะ คิดว่านะเออเพราะว่าผมสังเกตว่าอ่าคลิปทำตัวหกดาวเนี่ยมีคนดูเยอะนะเพราะงั้นก็เดี๋ยวจัดให้หน่อยสักคลิปแล้วกันเนาะ จริงๆอ่าทุกๆคลิปผมก็บอกทางเลือกไปแล้วนะว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีตัวเนี้ยใช้ตัวไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ยังมีเอ่อคอมเมนต์มานะอ่าเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะว่าไหวหรือเปล่า กูกะไหวไหมเนี่ย โอ้คูกะโดนทามากิ ยู บี นี่แตกแน่ๆดูจากสภาพแล้ว นั่นไงแตกนะไม่รอด อ่าเราต้องมีตัวฮิวตัวหนึ่งจริงๆนะ ผมมองว่าเราต้องมีตัวฮิวตัวหนึ่งนะอ่ะ งั้นเราจะถอด เอาอีกนะครับนักเรียนออกเนาะ ใส่ตัวฮิวตัวไหนดีตัวไหนมีฮิวบ้าง อ่าขอมีตัวฮิวยืมน่าใช้ไหมแบบตัวปกติอ่ะ เอ้ยนี่นี่นี่มีมีมาโฮมีมาโฮสี่ดาวอยู่ อ่ะมาโฮสี่ดาวนะผมว่ารอดทีมเนี้ยผมว่ารอดไป ผมว่ามาโฮฮิวให้ผมได้นะ อืม ผมว่าไหวน่า ต้องขอบคุณคนในแคลนนะหรือว่าไม่ไม่ก็เพื่อนสักคนนะเออที่แบบ มีมาโฮให้นะ <laughs> คือผมทำตัวหลักๆคือทุกตัวผมเป็นหกดาวหมดแล้วอ่ะเออแบบตัวที่มีอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเว็บสองแล้วเนาะเว็บสองไม่น่ามีปัญหาเหมือนเดิมนะเออ แต่ประเด็นคือเดี๋ยวพอตอนทำหกดาวจริงเนี่ยมันจะยืมเพื่อนไม่ได้ ใช่ปะเออถ้าผมจะไม่ผิดมันจะยืมเพื่อนไม่ได้นะ นั่นแหละ ก็ต้องจัดทีมแปลกๆมาลงอีกนะ อ่าฮะ โอ้ผมว่า ไหว ชิวๆ
外しません。
อืมมาโฮโดนไปหนักเหมือนกันนะ เออฮิวตัวเอง อ่ะประเด็นคือเราจะฝ่าไอตัวหน้านี้ไปได้หรือเปล่า นั่นแหละประเด็น
外しません。
โหเราตีตัวหน้านี้เบามากเลยอะ มาแล้วทามากิ รอดไหมคุกะ ไม่รอด <laughs> ไม่ไหวนะไม่ไหว โอเคผมว่าด่าน Very Hard เนี่ยใช้ตัว Limited ไม่ไหวนะ เอ้ยไม่แบบไม่ไม่ใช้ตัว Limited ไม่ใช้ตัว Limited น่าจะไม่ไหวเนาะโอเค อ่า ผมจะใช้ตัวของ อ่า ผมจะถอด ชิโอริออกเนาะใส่คิติน่าเข้าไปแทนนะอ่าแล้วก็ ใช้ตัวของอ่าหกดาว ยูคาริแล้วกันเนาะ ไม่ดีกว่า มาโฮดีกว่าไป ทีมนี้น่าจะการันตีว่าผ่านชัวร์ๆนะ เออ เนี่ยผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วเรายังไม่ได้สาระอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมทำ timestamp ไว้ให้ดีกว่าเออนะ ผมว่าน่าจะ work กว่าเนาะ แต่คือแบบคุกะก็โดน damage เข้าไปหนักนะเพราะว่า เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ เป็นตัวล่อล่อทุกตัวให้มาโจมตีเพราะงั้นก็จะโดน damage หนักๆหน่อยฮะ อ่ามา ผมว่าจริงๆอ่ะด่าน Very Hard พวกเนี้ยไม่มีคิติน่าก็หาน่าจะหายืมได้นะเออ แบบยืมมุยมิยืมคิติน่ามาเงี้ยเล่นง่ายนะจริงๆชิวๆเลยเนาะ สุดท้ายนะ challenge ตัวเองก็ไม่สำเร็จนะ ผมว่า ใครที่จะทำหกดาวก็ต้องมีแบบตัวพื้นฐานระดับหนึ่งแหละเออ ตัวพวกเนี้ยคิติน่าเนี่ย มุยมินะคิดว่าต้องมีอยู่แล้วเนาะ อืมถ้าไม่มีก็คือเล่นยากนะอย่างที่บอก เนี่ยแบบ ฟาดรัวนะฟาดรัว
みんなでおもてなしや。ミルヘンキングダム。
โหเรียกได้ว่าพอมีมาโฮแล้วบอร์ดทามากิได้นี่แบบ ตีแทบไม่เข้า อ๋อโดนดูดทีพีคิวหน่อยเออมาโฮคิวแล้ว แจ่ม เนี่ยชิวๆนะ
みんなでおもてなしや。ミルヘンキングダム。
เนี่ยเดี๋ยวผ่านทามากิได้แล้วก็ชนะละ เนี่ยชนะละ
テンペストブレード。
โอเค ตัวด้านหลังก็แค่พวกกระจอกนะ ประเด็นคือตัวแทงด้านหน้านะครับกับทามากิเนาะจริงๆใช้เป็นทีมเวทก็ได้นะน่าจะเจาะไอ้ต่อด้านหน้าได้ง่ายกว่านะคิดว่างั้นนะ เออ อ่ะนะ นี่แค่ด่านปกติก็คลิปก็ไปสิบนาทีแล้วนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เคลียร์นะครับ ปึ๊บ โอ้ได้มาเศษเดียวช่างร้านค้ามันก่อนฮะแล้วก็รีหนึ่งครั้งเนาะ อ่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เคลียร์นะครับ ไป โอเคได้มาอีกสองเศษนะอ่ะ แล้วก็เราก็จะไปเข้าร้านค้ากันนะครับเหมือนเดิมเนาะ ขอเคลียร์ร้านค้านี้ก่อน
主様、旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
อ่ะ ผลึกเทพธิดาเนาะเรามีอยู่ทั้งหมดแปดเศษนะเพราะงั้นที่เหลือเราก็จะแลกเนาะใช้แปดร้อยสี่สิบเศษเนาะไป อ่ะ แล้วก็มาที่ตัวละครนะครับหวังว่าผมจะมีเศษ ของทามากิเหลือมากพอเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นอัพเลเวลกันก่อนนะขออัพของอัพเลเวลกันก่อน ไม่ใช่ เทนโยเทนโยยังเวลหนึ่งอยู่เลยนะเออ ไปจะได้ตีแรงๆนะอย่างน้อยก็จะได้ช่วยๆกันนะ อ่ะ โอเคเพิ่มดาวโอเคครบทุกอย่างเนาะใส่เศษธรรมดานะครับ อ่า เศษทองนะครับห้าสิบอัน แล้วก็ Princess Orb นะครับหนึ่งร้อยนะครับมา เมื่อไหร่ระบบใส่ Princess Orb ทีเดียวมันจะมาสักทีนะ เออ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาตอนอัปเดต กี่ปีเนาะจำไม่ได้เหมือนกัน อาจจะสองปีครึ่ง หรือว่าสามปีไม่แน่ใจนะ แต่ก็ ต้องรอนะครับ อ่ะ เราก็ต้องรอกันไปก่อนเนาะ โอเค Princess Orb หนึ่งร้อยชิ้นเรียบร้อยนะ quest ปลด limit นะครับ อ่ะ ก็ quest ปลด limit นะครับ ก็จะมีแท้งสองตัวด้านหน้านะครับ มี damage กายภาพก็คือทามากิเนาะ แล้วก็มี heal สองตัวนะครับ อ่ะ ไป อ่ะ ยืมไม่ได้เนาะ โอเค อ่า หลักๆนะครับ ผมจะใช้ ตัวของมาโคโตะนะ อ่ะ จีต้าเนาะ แล้วก็ อยากได้แท้งที่สามารถล่อเป้าได้นะครับ อ่ะ ใช้เป็นพุดดิ้งแล้วกัน จริงๆ ใช้พุดดิ้ง อ่า จริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ มันดู status ตรงนี้ได้ปะ เราแค่อยากได้แท้งที่มีพลังเวทเฉยๆเนาะ อ่ะ อย่าง พุดดิ้งมีโจมตีเวทยี่สิบใช่ไหม ทามากิเนี่ยโจมตีเวทศูนย์ ก็คืออยากให้ทามากิมาเล็งที่แท้งนั่นแหละ เออ มาโคโตะก็ตีเวทศูนย์เนาะ อ่ะ กีตาร์ก็ตีเวทศูนย์เหมือนกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ คิดว่าถ้าใช้พุดดิ้งแล้วตัวฮิวน่าจะไม่ต้องเนาะ เพราะงั้นเราจะใช้เอาอีนักเรียนนะครับ ไป เรียกว่าสับ damage ไปเลยนะ
授業開始ですね。
อ่ะ ตีแบบ ไม่มีตัว limit เดี๋ยว ทำไมตีกีตาร์ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เป็น ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ทำไมอ่ะ เดี๋ยว เอ๊ะ คือเองตัวพลังเล็งตัวพลังโจมตีเวทน้อยสุดไหมเหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าพุดดิ้งโดน skill ไปแล้วมันโดนลด ลดพลังโจมตีเวทเหรอ ทามากิน่าจะมี skill ลดพลังโจมตีเวทนะ ใช่ปะ ไม่มีนี่ เออ แปลกๆ เอาเป็นว่าใช้ อ่า ใช้คู่กะกับ มาโฮหกดาวแล้วกันเนาะ มาโฮ อ่ะ คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ไป ลองดูกัน
平和のために。
ก็ทามากิก็จะได้ตีมาโฮเนาะ
テンペストブレード。
คิดว่าน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง เออ ตีคูกะไม่ก็ตีมาโฮอ่ะ โอ้ยแรง แรงจัดๆเลยพี่
ここが勝負どころにゃ。引っかきます。
อืม ยังแรง มาโฮยูหน่อย โอ้ ไม่ได้นะ ยืนไม่ไหว ต้องเป็นพุดดิ้งแหละ ต้องเป็นพุดดิ้งแหละ เออ ต้องเป็นพุดดิ้ง ไป
平和のために攻撃
อ่ะ
次でテンペストブレード。
โอ้โห โอ้ นี่เรียกว่ามาโฮหกดาวนี่ระเบิดนะ อ่ะ งั้นแทนที่เราจะใส่มาโฮเราใส่ยูคาริแทนแล้วกัน ไป
よろしく頼むわね。あなたに力を。
อืม ยูคาริโดนดึงทีพี แต่ว่ายูคาริเป็นตัวตีกายภาพนี่ เออ เพราะงั้นน่าจะไม่โดน damage แรง เออ นี่แหละตีพุดดิ้งดีวะ เออ
私に任せて。
ทำไมก่อนหน้านี้มันตีกีตาร์วะ
神聖なる守護を。セブンスヘブン。
猫の手も貸してあげる。
อ่ะ ไป ดูดิว่ารอบนี้จะรอดไหม
テンペストブレード。
เออ ฮิวตัวเองขึ้นมา โอ้ เกินไป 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 เกินไปนะ เกินไปนะ อ่า อ่า ผมนี่ตันเลยนะ สักครู่นะ สักครู่ ถ้างั้นเราอาจจะต้องใช้ ผมว่าต้องใช้คุกะแหละ อืม ต้องใช้คุกะกับตัวฮิวหนึ่งตัวเนาะ โอเค อ่า ต้องใช้คุกะกับฮิวแบบจัดๆสักตัวหนึ่งนะ อ่ะ อ่า ยูคาริไหม ผมว่ายูคาริอาจจะดู work กว่า เรื่อง ที พี ได้ด้วยนะ แล้วก็ฮิวได้ด้วย
よろしく頼むわね、玉木さん。
テンペストブレード。
โอ้ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่โดนฮิวใน phase แรกก็ไม่ ไม่รอดอยู่ดีนะ โอ้ ลำบากนะเนี่ย ลำบากอยู่ ลำบากอยู่ อืม ใช้ริมะไหมกับ ยุยหกดาว อ่ะเปลี่ยนจีต้าเป็นคิตติน่า คือทามากิมันตีตัวที่แบบไม่ควรจะตีอ่ะ งงเหมือนกัน
乱暴は
ไม่รอด ผมว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้พุดดิ้งแล้วก็ออทีมกายภาพอ่ะผมว่ามันไหวเว้ย แต่ว่าอย่างที่บอกนะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงตีจีต้าเนาะหรือว่าเมื่อกี้เรามีตัวบัฟพลังเวทเหรอ
宴の始まり
ใช่เหรอวะ
の時間だ。
次で決めるよ。
ナンバーズアバロン。
เนี่ยพุดดิ้งลดโดนลดพลังโจมตีเวทนะ
ごめんなさい。
แล้วก็โดนสับสองทีติดเลยเนาะ เออพุดดิ้งโดนลดพลังโจมตีเวทนะ อืม คือผมมีคำถามอยู่ว่า นี่ไงลดพลังโจมตีเวทปานกลางและทำให้ติดสถานะสตัน ถ้าใส่ยุยหกดาวมากับพุดดิ้งก็คือ ยุยก็จะโดนใช่ไหม เพราะยุยพลังโจมตีเวทค่อนข้างสูงนะ
よろしくね、まことちゃん。
狂気の時間だ。いつまで持つかな。
อ่ะยุยโดนนะ ผมว่าโอเคผมเก็ตละ ผมว่าสองแทง เออผมว่าสองแทงนะ ใช้พุดดิ้งคู่กับมาโคโตะเนาะไป ไม่ใช่มาโคโตะไอจุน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 
私たちで蹴散らしてかの狂気の時間だ。
อ่าเพราะว่าแทงตัวหนึ่งจะโดนลดพลังโจมตีเวทก่อนใช่ไหมแต่ว่าแทงอีกตัวหนึ่งจะมีพลังโจมตีเวทอยู่เนาะอ่ะ
いつまで持つかな。ナンバーズアバロン。いつまで持つかな。
ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเนาะ เพราะเราจะไม่มีทางโดนลดพลังโจมตีเวทพร้อมกันสองตัวแน่ๆนะ
狂気の時間だ。ナンバーズアバロン。
เออนี่แหละ ไหวโอ้
行くぞクリスチャン。インフェルノシールド。
かき回してやるにゃ。
ウルフェンファイト。食らうがいい。その程度。
おやつ
จุนแบบอึดไม่พออ่ะ
いつまで持つか。ナンバーズアバロン。
プリンプリンプリンにしてやるのも楽しい
จุนแบบยืนไม่ได้อ่ะ จุนอึดไม่พออ่ะ
の。かき回してやるにゃ。
เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ
おやつの
โอ้ทามากิโดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
ナンバ
เดี๋ยวทามากิก็ตายแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยนะ เออ
狂気の時間だ。
ผมว่าถ้าใช้จีต้าก็อาจจะผ่านเหมือนกันเนาะ
ナンバいつまで持つかな。
เออ คิดว่างั้นนะ
時間。
มันฮิวแรงจังวะ
いつまで持つかな。
โอเค ผ่านแล้วนะเรียกได้ว่าคลิปนี้อย่างนานเนาะ
当然の結果だ。
โอเค อ่า ก็สองแท้งนะครับ ผมแนะนำว่าสองแท้งหาแท้งที่มีพลังเวทนะครับ มาเนาะ อ่า จะได้ คือตัวหนึ่งโดนลดพลังเวทไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะยังมีพลังเวทต่อ แล้วก็ใช้ทีมฟูกายภาพเนาะ ผมว่า work นะ อ่ะ โอเค เพิ่มดาวเนาะ อ่ะ stat ก็เปลี่ยนไปตามนี้นะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ สำหรับ Union Burst นะครับ ที่เปลี่ยนไปเนาะ อ่ะ ก่อนเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเหมียวเหมียว Final Break นะ ก็จะทำ damage กายภาพนะครับ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะ อ่ะ โดยที่ อ่า จะเล็งตัวที่มีพลังเวทสูงสุดก่อนเนาะ โอเค คราวนี้ อ่า Union Burst ที่เปลี่ยนไปนะครับ จะกลายเป็น อ่า เหมียวเหมียว Phantom Rush เนาะ ก็ทำ damage ใส่ศัตรูที่เป็นเป้าหมายโจมตีกายภาพนะ จะทำ damage ได้ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด หน่วยนะ ก็คือเท่าเดิมเนาะ อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป้าหมายนั้นอ่ะ เป็นตัวโจมตีเวทนะ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสาม หน่วยนะ แล้วก็ศัตรูถ้าศัตรูตัวนั้นเป็นเวทนะ ก็จะลดพลังป้องกันกายภาพลง สองร้อยสิบแปด หน่วยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งนะ เรียกได้ว่าถ้าตีกับตัวเวทนี้โกงมากนะ ทามากินะ เอาไว้ตีบอสที่เป็นตัวเวทหรือว่าลง arena ก็ได้นะ อ่ะ ก็กดเพิ่มดาวไปเลยเนาะ อ่า
ファントムキャッツに盗めないものはないのにゃ。
โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับทามากิหกดาวเนาะ อ่า เรียกได้ว่าเปลี่ยนมีดนะ <laughs> นั่นแหละนะ อ่ะ เรามาดู splash art ของน้องกันดีกว่าเนาะ
この後カラオケでも行きます？
ปึ๊บนี่
チエルが歌うんで、先輩にはチエルフーチー。このお宝があれば苦しんでる人たちをいっぱい助けられるにゃ。早速一緒に配りに行くにゃ。
อ่า เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยหูแมวที่น่ารักนะ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย